สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Miss TamTam อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Miss TamTam ก็มีเครื่องประดับสวยๆ ดีไซน์แบบคลาสสิกสไตล์นะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ โดยเครื่องประดับที่ Miss TamTam เลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือแหวนวงนี้เลยค่ะ สำหรับแหวนวงนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความน่ารักมีความคลาสสิกจริงๆค่ะ โดยจุดเด่นของแหวนวงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เพชรเม็ดยอดหรือหัวแหวนนะคะ ที่เป็นทรงแบบ cushion cut ซึ่งเพชรทรง cushion นะคะ มองเผินๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเพชรกลม แต่เอ๊ะมองอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนเพชรสี่เหลี่ยมหรือเปล่า เพราะว่าในความเป็นจริงนะคะ เพชรทรง cushion cut เนี่ยก็เป็นเพชรทรงน่ารักน่ารักนะคะ เป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมมีแก้มป่องๆค่ะ มีความน่ารักมากๆ และเมื่อมาดูที่บ่าข้างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้เพชรเหลี่ยมพิเศษนะคะ เป็นเหลี่ยมแบบ fancy cut ทรงพิเศษเลยก็คือทรง shield cut นะคะ ซึ่งเพชรทรง shield cut ในลักษณะนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมนะคะ ให้แหวนวงนี้เนี่ยมีความเก๋ขึ้นมา มีความเท่นิดๆเก๋หน่อยๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวมาลองใส่กันดีกว่าค่ะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะ เมื่อใส่ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่ามีความเต็มนิ้ว มีความสวย มีความเก๋จริงๆ เรียกได้ว่าเป็นคลาสสิกสไตล์สุดๆค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามิสแทมแทมชอบมากๆนะคะ นอกจากความคลาสสิกเนี่ย ความสวย ความเรียบหรูดูแพงแล้ว มิสแทมแทมขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีสาวๆจากหลายๆประเทศนะคะนำเพชรแล้วก็นำแหวนในลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะแหวนบ่าหรือแหวน T-stone เนี่ยนำมาทำเป็นแหวนแต่งงานหรือแหวนหมั้นค่ะ เพราะว่ามีความอมตะมีความคลาสสิก สามารถใส่ได้ตั้งแต่ตอนแบบ แต่งงานเลย แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆติดนิ้วนะคะ จนเป็นคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าก็ยังสามารถใส่ได้อยู่นะคะทำให้สาวๆหลายๆท่านนะเริ่มนิยมเลือกที่จะนำแหวนในลักษณะนี้มาใส่นะคะ รวมถึงแหวนในลักษณะนี้เนี่ยก็อาจจะมีอิทธิพลนะคะ มาจากภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องหรือว่า ในเรื่องของการใช้งานด้วยค่ะ ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่อง Crazy Rich Asian ที่ Miss TamTam ชอบมากๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในตอนจบของเรื่องเนี่ย พระเอกของเรื่องนะคะ ก็มีการนำแหวน T-stone นะคะของคุณแม่ค่ะ มาขอนางเอกแต่งงานนะคะ ซึ่ง ก็เป็นการแสดงให้เห็นได้นะคะว่าแหวนดีไซน์ลักษณะนี้ T-stone หรือแหวนบ่าแบบนี้เนี่ยสามารถนะคะนำมาใช้ได้ กับ ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจริงๆค่ะ ก็คือสามารถใส่ได้ทุกๆยุคทุกๆสมัยจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้กับสาวๆทุกวัยจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Miss TamTam ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่า Miss TamTam จะมีเครื่องประดับสวยๆแบบไหนมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ